คนวันจันทร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าฝันที่เป็นจริง คลิปดวงรายสัปดาห์ลงทุกวันจันทร์ค่ะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่อง สามารถกดส่งของขวัญนะคะ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ค่ะ ช่วงนี้นะคะคิดคาดหวังสิ่งใดนะคะ ไปอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีโอกาสสำเร็จนะคะ หลายคนมีความคาดหวังนะที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ดวงที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ใครที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ บริษัทข้ามชาตินะคะ งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือว่าในเรื่องของภาษานะคะ การสอบวัดระดับภาษาก็ได้ค่ะนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ผ่านฉลุยหรือว่าไปสอบวัดระดับก็คือได้คะแนนผ่านเกณฑ์นะคะ การเดินทางต่างประเทศไปคุยงานนะคะ เจรจาตกลงกันได้ด้วยดีราบรื่นนะคะ ไปเที่ยวก็สนุกสนานนะคะ สมหวังนะคะทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคู่ที่เลิกลากันไปแล้วต้องแจ้งแบบนี้นะคะสำหรับคู่ที่เลิกลากันไปแล้วหรือว่ามีปัญหาอยู่นะโอกาสที่จะหันหน้ามาคุยกันมันค่อนข้างยากนะคะถ้าทะเลาะกันนะคะแนะนำว่าให้ต่างคนไปใช้ชีวิตในมุมของตัวเองก่อนนะสักพักหนึ่งเราค่อยกลับมาว่ากันนะแต่ถ้าเลิกลากันไปนานแล้วแต่อยู่ๆช่วงนี้เขาทักมาล่ะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีไหมอันนี้ ยังคิดว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่ดี เพราะว่าถ้ากลับมาคบกันมาคุยกันน่ะมันก็จะทะเลาะกันอีกรอบแล้วมันจะยิ่งมีเรื่องบาดหมางใจนะคะดังนั้นในเรื่องของความรักคนเก่าถึงแม้ว่าเหมือนจะกลับมาช่วงนี้ทักเรามาบ่อยแต่ มันเหมือนเป็นการลองใจมากกว่านะมาลองใจว่า ยังรู้สึกกับเขาไหม นะแต่ว่าความพยายามในการขอกลับมาคืนดีอ่ะอาจารย์คิดว่ามันยังไม่เต็มร้อยและมีโอกาสที่จะพลาดอีกดังนั้นสำหรับคู่ที่เลิกลากันไปแล้วก็ต่างคนไปใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่าหรือจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะนะแต่ถ้าสำหรับคนโสดนะคะก็จะถือว่าคนที่คุยแล้วไม่ใช่อ่ะคนละคุยแล้วแบบไม่โอเคหรือว่าโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์กับเราอ่ะเขาดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปัดตกไปให้ค่ะนะคะเดี๋ยวรอเจอคนที่ดีกว่านะ ช่างหัวมันอย่างที่บอกนะคะก็คือ มันไม่ใช่อ่ะคนที่มันไม่ใช่ก็ต้องช่างหัวมันไปนะคะแล้วก็รวมถึงหลายๆเรื่องนะเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะที่มันไม่ใช่เรื่องของเราหรือว่าเกินเยียวยามันไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ต้องช่างหัวมันเหมือนกันนะคะสิ่งที่อาจารย์จะเตือนก็คือในเรื่องของการทำงานหรือว่าเราทำธุรกรรมอะไรบางอย่างนะคะที่มันมีความยากลำบาก ความซับซ้อนนะและมันมีเกณฑ์นะคะงานที่อาจจะทำให้เราต้องไปอยู่ในวงจรเทาๆหรือเกี่ยวข้องกับการโกงการติดสินบนอะไรแบบนี้ค่ะโดยมีการเอาเงินมาล่อเนี่ยให้ระวังให้มากๆนะคะระวังให้มากๆมันจะได้ไม่คุ้มเสียหรือว่าช่องโหว่ในบริษัทที่มีคนชักชวนให้เราร่วมขบวนการยักยอกโกงอย่าทำนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วเนี่ยคนที่จะต้อง รับบทนะคะที่ไปแก้ไขปัญหาหรือว่ายอมรับผิดเนี่ยมันจะไม่พ้นคุณมันจะต้องเอี่ยวด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะดังนั้นอย่าให้เงินนะคะ เหนือกว่าทุกอย่างเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตลำบากนะคะก็ขอให้ทำให้ถูกต้องแล้วก็อย่าทำผิดกฎหมายค่ะ